ชาวเมียนมาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กพากันทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวนะคะหรือว่า Border Pass ข้ามแดนมายังอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจำนวนมากค่ะส่วนใหญ่ก็นำรถที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาเพื่อที่จะมาเติมน้ำมันเชื้อเพลิงตามสถานีน้ำมันหรือว่าปั๊มต่างๆที่ฝั่งอำเภอแม่สายปรากฏว่าทำให้รถติดยาวทีเดียวค่ะส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากกระแสข่าวลือที่ว่าอาจจะมีการปิดด่านพรมแดนระหว่างไทยเมียนมาที่พื้นที่อำเภอแม่สายท่าขี้เหล็กนะคะซึ่งกระแสข่าวนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดรถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงของเอกชนหลายรายก็พากันจอดตามจุดพักรถต่างๆพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สายหลายสิบคันบางคันเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ค่ะแล้วก็ไม่สามารถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงกลับไปได้ก็เลยต้องมีการจอดรอจนกว่าจะมีความชัดเจนเรื่องมาตรการของรัฐบาลค่ะ ขณะเดียวกันนะคะจังหวัดเชียงรายเขามีการออกหนังสือด่วนที่สุดค่ะแจ้งเรื่องไม่ให้กรอกน้ำมันลงภาชนะถังน้ำมันกระป๋องน้ำมันหรือว่าแกลลอนในเขตสถานีบริการน้ำมันถ้าใครฝ่าฝืนถูกดำเนินคดีหลังจากพบว่ามีรถจากฝั่งเมียนมาข้ามมาเติมน้ำมันที่ประเทศไทยจำนวนมากและมีการนำภาชนะทั้งถังน้ำมันกระป๋องน้ำมันแกลลอนมากรอกใส่น้ำมันบรรทุกรถยนต์แล้วก็กลับไปที่ฝั่งเมียนมาเป็นจำนวนมากค่ะ